บอสแดนเซอร์ไลฟ์สดเล่าชีวิตล่าสุดหลังลือได้เล่นซีรีส์จากกรณีกระแสข่าวออกมาว่าชีวิตล่าสุดของบอสเอวหวานหรือบอสแดนเซอร์นะครับที่มีข่าวกับลำไยไหทองคำกำลังจะมีผลงานซีรีส์หลังออกจากค่ายไหทองคำจนมีชาวเน็ตนั้นวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นล่าสุดบอสก็ได้ออกมาไลฟ์ TikTok พูดคุยกับแฟนๆงานนี้ก็มีคนดูเป็นหมื่นๆส่งของขวัญให้เจ้าตัวเป็นจำนวนมากทำเอาบอสนั้นตื่นเต้นมากๆถึงกับพูดว่าผมก็จะมีคนดูหมื่นคนแล้วหรอกรี๊ดได้ไหมพร้อมกับพูดต่อว่าเขินเลยแวะมาดูทุกคนเราก็ต้องมาด้วย energy ที่สดใสหน่อยเราจะมาเศร้าไม่ได้นอกจากนี้ก็ได้ตอบคำถามแฟนๆที่ถามถึงเรื่องซีรีส์ว่าสรุปแล้วเจ้าตัวนั้นได้เล่นจริงไหมกันนี้บอสก็เผยว่าไม่จริงไม่มีค่ายไหนติดต่อมาเลยครับบางทีข่าวก็ปั้นขึ้นมาเองเขียนมาเองผมก็อ้าวซะงั้นเลยไม่มีใครติดต่ออะไรมาเลยผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันคือซีรีส์อะไรขอบคุณหัวใจนะครับยังไม่มีผลงานนะครับอาจจะรอ follow ผมก็เพิ่งอัปเดตส่วนจะได้กลับมาเต้นไหมก็ไม่ทราบเลยครับบอสนั้นยังได้พูดในไลฟ์สดแนวตัดพ้อว่าจะเต้นให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันนะผมจะเต้นเล่นๆให้ทุกคนหายคิดถึงผมไม่ได้ขึ้นเวทีเลยก็เลยเต้นให้หน่อยเดี๋ยวรอชมกันนะครับก็น่าจะมีคลิปผมไปยืนเต้นนี่แหละแล้วก็จะบอกว่าบอสออกมาไลฟ์สด happy ดีชีวิตลันล้าโชว์ชาว FC ประมาณนั้นรวมทั้งเจ้าตัวนั้นก็ได้เผยต่อว่าคนที่ DM มาบอกว่าให้ผมไปไหว้อาจารย์ไม่ต้องห่วงหรอกครับเราจัดการแล้วและไม่รู้สึกว่าต้องมาทำหน้าสื่อหลังจากนี้ก็คุยเวลาทำหน้าสื่อมันก็แปลกๆผมก็ไปขอขมาคือไปคุยมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงเราก็ไม่ได้ออกหน้าสื่อพร้อมยืนยันไม่ตุยผมยังไม่เสียนะครับผมยังอยู่นะครับข่าวคือมันออกมา engage อย่างเดียวเลยบอสแดนเซอร์กล่าว